สวัสดีค่ะ Khunnai Grimm มาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพามากินปลาทับทิมนึ่ง ปลาทับทิมตัวใหญ่ๆ แล้วก็ลวกผักตำแจ่วพี่น้องเอ้ย ตามภาษา คิดอยาก คิดอยากแต่หลายมื้อแล้วก็เลยจัดซะเลยนี่ ตำแจ่ว ตำเองเด้อค่ะเด้อ ตำแจ่วนี่ มีหน่อไม้ มีผักหลายอย่างหลายแนว นึ่งข้าวเหนียว แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มักอันนี้ ท้องมันก่อน คิดฮอดอีแม่ แมงวันเข้ามาได้ แจ่วกะแซ่บ จกข้าวเหนียว เอือบพอดี เอือบเกลือไว้แต่มื้อวานพี่น้อง พอดีเค็ม บ่เค็มหลาย นัว เอือบเกลือแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ข้าวเหนียวก็แช่ไว้แต่มื้อวาน เฮาก็นึ่งมื้อเช้า เที่ยงบ่ นี่ บ่ 5 โมงครึ่ง ข้าวงาย ข้าวงายก็เป็นข้าวเที่ยง ตีใส่กันรวม <laughs> รวมกันไปเลย ต้นหอม หนึ่ง หวานจ่วยๆ กะหล่ำ กินข้าวเอาแรง ตำแจ่ว ใส่บักขามเปียก งวดนี้บ่ได้ใส่บักเขือเทศ ลองใส่บักขามเปียกเบิ่ง ก็โอเคอยู่เด้ล่ะ ปลานี่มันตัวใหญ่พี่น้อง มันโตใหญ่แล้วก็แบ่งเป็นหลายๆ ส่วน เอาไว้กินหลายเทื่อนะพี่น้อง กินผู้เดียวเนาะ บ่มีผู้ใดมาซอยกิน เช้าเที่ยงแลง กินอยู่เบิดมื้อ ปลาตัวหนึ่ง อยากยามใดก็กินจั่งซี้นะ คันบ่ตัดนี่มันก็สิเละเข้าหากัน จักอันใดส่วนใดเป็นส่วนใดจั่งซี้นะพี่น้อง ตัดแยกส่วน สิกินยามใดก็ได้ เก็บไว้กินอีกได้อีกมื้อแลง ใส่ใบบักกูดพร้อม ตะไคร้ ใบบักกูดนึ่งใส่หอม ข้าวเหนียวจะแม่นอ่อนคัก แต่ข้าวใหม่เด้อยู่เมืองนอก ได้กินแต่ของดีๆ แหละอยู่เมืองนอก ของดีเขาส่งนอกหมดนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็แพงนะพี่น้อง พอดีนัว ครับ คนไทบ้านเฮาฝนตกบ่น้อ ซุมเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อยากให้ตกใส่หม่องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อันหม่องใดบ่ได้เฮ็ดนาตกดีคักฝนก็ได้ เป็นตาซัง ตกจนว่าน้ำท่วม ไปตกอันหม่องซุมเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่ เป็นหยังเนาะ ข้าวกำลังเขียวเนาะ บ้านเฮาเดี๋ยวนี้แม่นบ่ เดือนนี้กล้ากำลังออก กำลังเขียว เว้าก็คิดฮอด ฝนตกใส่หญ้าขึ้นแล้วหลังบ้านข้อย เดี๋ยว คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีเวียกทางอื่นต่อ สิฟ้าวกินแล้วก็สิฟ้าวเฮ็ดเวียกเนาะ สวัสดีค่ะ